สวัสดีครับ TEERED COM นะครับ เครื่องนี้ปิดไฟได้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็น ซิงค์พัดลมนะครับ แทนชุดน้ำนะครับ ส่งสระแก้วนะครับ อำเภอวัฒนานครนะครับ ก็ซิงค์ตัวนี้นะครับ ห้าท่อนะครับ แก้ไปเอาทีไป ซิงค์ห้าท่อนะครับ เย็นพอๆกับชุดน้ำนะครับ ราคาก็พอๆกับชุดน้ำหนึ่งตอนนะครับ อันนี้อยู่ในเกม พับ จี Steam นะครับ เดี๋ยวเช็คสเปคก่อนนะครับ ก็ ซี พี ยู นะครับ Intel Xeon อี ห้า สองหกเก้าเจ็ด เอ วี สี่ นะครับ สองตัว สามสิบสอง core หกสิบสี่ thread นะครับ ลูกค้าสั่งแรม หกสิบสี่ กิกนะครับ เอ็ม ทู NVMe ห้าร้อย กิกนะครับ แล้วก็การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง กิกนะครับ มา test การ์ดจอนะครับ อยู่ในเกม พับ จี Steam นะครับ เคสตู้ปลานะครับ กระจกสองทางนะครับ พัดลมเจ็ดตัวนะครับ test full load มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับ ซิงค์ตัวนี้เย็นพอๆชุดน้ำนะครับ มีพัดลมติดเพิ่มให้ข้างบนอีกสองตัวนะครับ ดันออก ลมดันออกข้างบนตรงๆเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ